เทคนิคสำคัญที่กราฟเทียนนะคะสามารถบอกคุณได้ คุณทราบไหมว่าเทคนิคง่ายๆเลยที่คุณสามารถหาได้จากแท่งเทียน แค่คุณอ่านมันให้เป็นเท่านั้นเอง เบื้องต้นเลยนะคะ เรามาดูกันว่าแท่งเทียนเนี่ยนะคะ ปกติแล้วอะทำไมเราต้องเข้าใจในตัวแท่งเทียน เพราะว่ากราฟส่วนใหญ่เราจะใช้แท่งเทียนเป็นพื้นฐานในการอ่านกราฟหรือการเข้าซื้อใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงควรเข้าใจว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนเนี่ยเป็นบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แท่งเทียนจะมีอยู่ประมาณสองประเภท นั่นก็คือขาขึ้นกับขาลงนะคะ ก็จะเป็นแท่งสีเขียวๆกับแท่งสีแดงๆนะคะ และแท่งเทียนเนี่ยนะคะจะแสดงราคาการซื้อขายของสินค้านั้นๆในช่วงเวลาหนึ่งๆในรูปแบบของแท่งเทียน และแท่งเทียนเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ แท่งเทียนทึบๆแบบนี้เลยนะคะตัวที่มันเป็นทึบๆสีเขียวๆเนี่ยนะคะ เราจะเรียกมันว่าเนื้อเทียน และส่วนที่เป็นแท่งๆเนี่ยค่ะที่ยื่นออกมาจากเนื้อเทียนเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าไส้เทียนนะคะ ดังนั้น แท่งเทียนเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนนั่นคือเนื้อเทียนแล้วก็ไส้เทียน แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีอีกหลากหลายประเภท แล้วก็หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ทั้งแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ ทั้งมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงก็คือมีทั้งแบบขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ ก็จะมีทั้งสองรูปแบบเลย แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบของแท่งเทียนมากมาย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจความหมายนะคะ แล้วก็ที่มาที่ไปของแต่ละแบบว่ามันบ่งบอกอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้าง เรามาดูก่อนว่าแท่งเทียนเกิดจากอะไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แท่งเทียนเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง ทำไมมันถึงเป็นที่นิยมนะคะ ในนักเทรดหลายๆคนถึงชอบอ่านจากแท่งเทียน เริ่มต้นเลยนะคะ เรามาดูชาร์ตก่อนนะคะ chart pattern ก่อนนะคะ ก็คืออ่าตรงนี้นะคะเป็นชาร์ตหนึ่งวันนะคะ เริ่มจากราคาของตลาดนะคะ ตลาดเปิดกับตลาดปิดนะคะ สมมุตินะคะ ราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาทนะคะ และเมื่อปิดตลาดนะคะ มีการซื้อขายซื้อขายซื้อขายนะคะ แต่พอเราปิดตลาดปุ๊บ มันจะไปปิดที่ สิบสอง บาทนะคะ สมมุตินะคะ ดังนั้นราคาเปิดตลาดจะอยู่ด้านล่างนะคะ ราคาปิดตลาดจะอยู่ด้านบน เมื่อราคาเปิดอยู่ด้านล่าง และราคาปิดอยู่ด้านบน เราก็จะได้เนื้อเทียนเป็นสีเขียว แสดงว่าราคาขึ้นนะคะ ในแท่งเทียนนั้น และเราจะได้ราคาต่ำสุดของวันนั้นนะคะ ดูจากเส้นเลยนะคะ ราคาต่ำสุดของวันนั้นเราก็จะได้ไส้เทียน และราคาสูงสุดของวันนั้นนะคะ อยู่จุดนี้คือ สิบสี่ บาทนะคะ เราก็จะได้ไส้เทียน และเราก็จะได้องค์ประกอบของเทียนหมดเลย เราจุดสำคัญที่เราจะต้องสังเกตนะคะ ก็คือเมื่อราคาปิดอยู่ด้านล่าง ราคา ราคาเปิดอยู่ด้านล่าง ราคาปิดอยู่ด้านบน แท่งเทียนจะเป็นสีเขียว แสดงว่าราคาขึ้น ในกรณีเดียวกันนะคะ ถ้า ราคานะคะเริ่มต้นณเปิดตลาดที่ สิบสาม เหรียญและปิดที่ เก้า เหรียญนะคะ เนี่ยนะคะ ราคาเปิดอยู่ด้านบน ราคาปิดนะคะของตลาดอยู่ด้านล่าง ดังนั้นเนื้อเทียนที่เราจะได้นะคะ จึงเป็นสีแดง ราคาลงนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เราจะได้ราคาต่ำสุดที่เป็นไส้เทียน และราคาสูงสุดที่เป็นไส้เทียนเช่นเดียวกันนะคะ ณ จุด แปด เหรียญและ สิบสี่ เหรียญนะคะ ของแท่งเทียนนี้นะคะ ดัง และก็เนี่ยนะคะเป็นองค์ประกอบของเทียนนะคะ แท่งเทียนที่สามารถบอกเราได้นะคะ จุดสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจนะคะ ก็คือเมื่อราคาเปิดนะคะ อยู่ด้านล่าง ราคาปิดอยู่ด้านบนเป็นสีเขียว ราคาเปิด อยู่ด้านบน ราคาปิดอยู่ด้านล่างเป็นสีแดงนะคะ ราคาลง แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะคะ ของภาพรวมใหญ่ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เหมือนกับเรามาเข้าใจอวัยวะแต่ละส่วนก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วเราค่อยมาต่อแขนต่อขากลายเป็น robot ที่น่ารักของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เทคนิคจริงๆที่สามารถเปลี่ยนเอามาใช้สามารถเปลี่ยนวิธีการเทรดของคุณให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ